สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ทางช่องของพวกเรานะครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการนะครับ จ่ายค่าทางด่วนระบบใหม่นะครับ เป็นระบบ M-Flow นะครับ ระบบไม่มีไม้กั้นนะครับ วิ่งไปก่อนจ่ายทีหลังนะครับ วันนี้ทางช่องของพวกเราก็จะสอนวิธีเข้าไปจ่ายเงินสำหรับเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ท่านใดที่มีโทรศัพท์ Android นะครับ หรือว่าจะเป็น iOS ท่านก็คลิกเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะครับ ท่านก็คลิกแล้วก็พิมพ์คำว่า M-Flow นะครับ มันก็จะขึ้นจะเป็นแอปพลิเคชัน M-Flow Thailand นะครับ เราก็โหลดแล้วก็ติดตั้งมาไว้ในเครื่องนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็จะเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าแอปพลิเคชันนะครับ เราคลิกเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็จะมีโปรดลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราไปคลิกนะครับคำว่าตัวสีแดงๆนะครับคำว่าค้นหาเพื่อชำระเงินนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอคลิกคำว่าค้นหาเสร็จนะครับ หน้าที่ 2 มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ค้นหาข้อมูลเพื่อแจ้งหนี้นะครับ เราก็จะมีช่องให้ใส่ป้ายทะเบียนนะครับ เราก็ใส่ป้ายทะเบียนเป็นตัวอักษรนะครับ แล้วก็ช่องที่2นะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ช่องที่3นะครับจะเป็นจังหวัด พอเราใส่นะครับเข้าไปเสร็จแล้วเราก็มาคลิกคำว่าค้นหานะครับ เราก็คลิกเลยครับ พอคลิกนะครับ คลิกเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ ก็จะมีการแจ้งยอดนะครับ เป็นรวมยอดเงินที่ต้องชำระ 60 บาท ค่าธรรมเนียม 0 บาท ค่าปรับ 0 บาทนะครับ ก็ไม่มีค่าปรับนะครับ ก็เราก็เสร็จเรียบร้อยตรวจสอบนะครับ เราก็ไปที่ชำระเงินแบบ QR code นะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงช่องล่างๆนะครับชำระเงินแบบ QR code แล้วก็คลิกเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นยอดนะครับที่ต้องจ่ายนะครับ เราก็เซฟรูป QR code นะครับ ยอดนี้นะครับ ก็เซฟไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็เราก็ไปเข้าที่แอปพลิเคชันธนาคารต่างๆนะครับ แล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับ ง่ายสะดวกนิดเดียวนะครับ แล้วมีอะไรจะฝากเตือนนะครับ ท่านไหนที่ใช้ทางด่วนแบบ M-Flow นะครับ วิ่งก่อนจ่ายทีหลัง ก็เขาให้จ่ายนะครับภายใน 2 วันนะครับ ถ้าเลย 2 วัน 48 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ จะมีค่าปรับ 10 เท่านะครับ ก็สมมติ 30 บาทก็จะเสียเป็น 310 บาทนะครับ ก็ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อเราลืมเราอะไรนะครับ ก็จะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็ฝากคลิปนี้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับท่านไหนที่รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ